ชั่วโมงนี้นะนักศึกษานี่มันมี power amp มาตัวหนึ่งนะครับ มาซ่อมอของณัฐพงศ์นะฮะ อ่านี้ต้องจะนานแล้วล่ะนะครับตัวนี้นะฮะ อ่านี่ การเสียของมันก็คือนะครับนะ มันมีเสียงออกมานะครับ มีเสียงดังออกมาแล้วครับแต่เวลานะ ปุ่มปรับพวกนี้เนี่ยนะเวลาปรับมันจะมีให้ดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแก๊กนะครับบางทีจับขยับขยับอย่างเงี้ย อ่าสงสัยไม่ได้ใช้มั้งเนี่ยขยับขยับจับขยับขยับเงี้ยมันจะฮะมันจะมีเสียงดังออกลำโพงป๊อกปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักเลย อ่าแล้วรูช่องสัญญาณบางตัวมันก็ใช้ไม่ได้ อ่าบางทีเสียบไปเนี่ยติดมั่งไม่ติดมั่งเนี่ยนะก็คือ เราจะมาดูนะบางปุ่มมันก็หายไป อ่านี่จะเป็น อันนี้ได้แกะน็อตไปแล้วนะครับให้สาวเขาแกะน็อตไปแล้ว อ่าแบบนี้ก็จะมีนะฮะอ่าแบบนี้จะ อาจจะมีเป็นบล็อกไดแกรมเลยนะครับอ่า หายากนะประเภทเป็นแบบเป็นเขียนเป็นวงจรนี้อะไรเนี่ยเป็นวงจรมาเลย อ่าเราจะมีบล็อกไดแกรมอย่างนี้ อ่าตัวนี้ก็จะมีลายจะมี ต่อสำหรับอ่า อ่า matching นะครับ matching ก็คือ ใช้ได้กับพวกเสียงตามสายลำโพงลำโพงเสียงตามสายนะมันจะมีลาย matching อ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูดีกว่านะครับลำโพงขึ้นก่อน นี่นะ ก็จะมีแล้วดูลาย matching ตัวนี้ จะเขียนเห็นไหมครับเนี่ยศูนย์ เจ็ดสิบโวลต์ร้อยโวลต์สำหรับต่อนะครับ เสียงตามสายได้อ่าก็จะมีหม้อแปลงลาย matching นะฮะ อ่าเดี๋ยวนะครับเรามาแกะดูเนาะ เปิดดูเลยนะฮะแกะเข้าไปละ นี่ นี่วงจรภายในมัน เก่าแล้วนะครับเนี่ยจะมี รีเลย์หายากอยู่แบบนี้นะครับรีเลย์ตัวนี้ มีชุดป้องกันนะ อันนี้อ่านี่ตัวต้านทานไหม้แล้ว แต่มันมีเสียงดังอยู่นะอ่า อ่าจะเป็นอ่าขยายเสียงที่นี้จะเป็นฮะรุ่น โอ ที แอล นะครับอ่า พบยากอ่ะสมัยนี้พบยากแล้ว โอ ที แอล ส่วนมาก อ่าไม่ค่อยได้ทำกัน อ่า โอ ที แอล อ่านี่จะใช้นะครับหม้อแปลงไอ ใช้ตัวเก็บประจุนะครับอ่าใช้แหล่งจ่ายไฟเดี่ยวนะ อ่าใช้ไฟบวกลบอ่าถ้าเป็น โอ ที แอล ก็ใช้แหล่งจ่ายไฟคู่ก็คือใช้ไฟบวกลบกาวอันนี้ก็คือไฟครับ ไฟบวกไฟลบแค่นั้นแหละ อ่าก็คือลบ ลบอะลบเป็นกราวนะทีนี้นะหลักการ switching หรือหลักการแหล่งจ่ายไฟนะเธอไปดู YouTube เก่าๆหลักการอธิบายไปแล้ว อ่าอันนี้จะเป็นหม้อแปลงแปลงไฟ ตัวนี้นะฮะนะหม้อแปลงไฟก็คือ ไฟสองร้อยสี่โวลต์เข้ามา ผ่านหม้อแปลงตัวนี้นะครับหม้อแปลงตัวนี้ อ่าแล้วก็แปลงจากไฟแรงดันสูง จากสูงไปเป็นต่ำนะครับ เอ ซี อยู่นะ ไฟ เอ ซี อ่าแล้วก็จะมา ผ่านชุด regulate สำหรับไปเรียนภาคนะฮะภาค ภาค pre พวกนี้ นะภาค pre พวก pre เทป นะครับ ภาค pre amp นั่นแหละ แล้วก็พวก pre เทปต่างๆอยู่ในนี้นะฮะชุดควบคุมอยู่ตรงนี้ ส่วนหม้อแปลงตรงนี้นะครับหม้อแปลงตรงนี้จะเป็นหม้อแปลงเขาเรียกหม้อแปลงไอ้ line matching นะ line matching เอาไว้สำหรับหม้อแปลงตรงนี้ก็คือไว้สำหรับนะฮะ ต่อลำโพงเสียงตามสายไง นะต่อลำโพงเสียงตามสาย นะอันนี้ก็คือเดี๋ยวนะคงไม่เจาะลึกมากนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูอาการของเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ นะมาครั้งแรกเลยนะครับนะ ก็คือ เร่งเสียงไปเนี่ยนะครับนะปุ่มบางปุ่มมันมีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแก๊ก นะ อ่า อ่า อ่าปุ่มนะนะแล้วต้องใช้สเปรย์ นะฉีดล้างทำความสะอาดแล้วก็แกะดู แผ่นปริ้นด้วยมันหลุดมันหลวมหรือเปล่า
ถามตัวเองว่าบ้าหรือเปล่า
อ่า ก็คือต้องแกะทั้งแผงนี่มาเลย
เขาไม่รักเรา
อ่าแผงปรีเนี่ย
จะรักเขาอยู่ทำไม
นะครับ อ่ามีปุ่ม อ่า
ดอกฟ้ามาวาด มันเป็นแค่เพียงนิยายยังไม่เจียมหัวใจ
จุดบัดกรีที่มันหลวมนะครับ
มันเป็นอะไรของมั
ถูกเนี่ย จับไม่ได้เลยเนี่ย
น
ต้องแกะทั้งแผงเลย อ่า
ยังเฝ้ายังคอย คอยเฝ้า
อ่ะเดี๋ยวมาแกะดูนะครับนะผมเป็นตัวนี้ตัวเดียว
ดวงดาวเรื่อย ไป
อื่นก็ดังหมดนะฮะ
เหนื่อยล้า
อันนี้นะครับให้นักศึกษานะฮะถอด อ่า ถอดไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ย อ่าก็ถอดน็อตออกมาหลายตัวเหมือนกันแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดนะใช้สเปรย์ฉีดนะครับที่มันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะเวลาบิด volume นะครับนะ อ่าทางทาง นะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะตัวนี้นะมันรู้สึกมันจะซ่อมมาบ้างแล้วนะครับนะเปลี่ยนรู้สึกเนี่ย อะไรบางตัวเปลี่ยนมาแล้วนะอย่าง volume ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาแล้ว นะครับตัวใหม่เนี่ย เดี๋ยวพวกสเปรย์เราจะใช้สเปรย์ฉีดตรงนี้นะครับเนี่ย ฉีดตรงรูนี้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีรูสำหรับให้ฉีดสเปรย์อยู่แล้วตรงนี้เนี่ย อ่า อ่าหรือไม่งั้นฉีดตรงนี้ก็ได้นะครับตรงใต้ตรงนี้เนี่ย ส่วนนี้นะครับส่วนตรงนี้นะ อ่าแต่ส่วนมากถ้ามีอย่างนี้ก็ฉีดตรงนี้เลยนะครับมันจะได้ทั้งซ้ายทั้งขวา อ่าอ่าเดี๋ยวให้นักศึกษาฉีดมาเวลาแกะก็ต้องระวังนะฮะ อ่าแล้วตัวนี้ก็จะหลุดออกมาเลยเนี่ยนะก็เดี๋ยวต้องบัดกรีใหม่ อ่าหลุดออกมาเลยเนี่ยตรงนี้นะ อ่ะสเปรย์ฉีด อ่าใช้สเปรย์สีฟ้า นะครับสเปรย์สีฟ้านะฮะ เพราะสเปรย์สีฟ้าเนี่ยมันจะนะ อ่ามันจะไม่มีคราบน้ำมันฉีดตรงนี้นี่เลย ตัวนี้ฉีดแล้วตัวนี้ฉีดแล้วฉีดตรงนี้ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บทีนึง อ่าแล้วก็นะบิดวอลลุ่มอย่างนี้นะ อ่าบิดไปบิดมานะครับค่อยๆบิดไปบิดมานะ ไปกลับสักสี่ครั้งห้าครั้งอ่า ทีหนึ่งปุ๊บอย่านั่นมากนะฉีดอีกทีหนึ่ง นะก็คือคะล้างทำความ สะอาดนะฮะนะคราบฝุ่นคราบอะไร นะแล้วก็ตัวอื่นนะตัวนี้อ่า ตัวนี้อ่านะ นี่ อ่าฟึบ อ่าปล่อยไปคอก่อนนะ นี่นะฮะแล้วก็ค่อยบิดไปบิดมาอย่างนี้นะครับนะให้ฝุ่น นะฝุ่นที่เกาะตามวอลลุ่มนี้นะครับนะพวกคราบพวกอะไรออกมา อ่าแล้วก็ตัวนี้ด้วยเนี่ยตัวนี้ตรงนี้แหละตรงตรงอ่าตรงนั้นแหละปุ๊บนะสวิตช์กดนะครับ กดไปกดมาอ่าอีกทีนึง อ่านี่นะครับทำความสะอาดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะทุกตัวเลย อ่าทุกตัวเลยนะครับอ่าเธอระวังดีๆนะ อ่าเดี๋ยวก็ต้องบัดกรีใหม่อยู่แล้วเนี่ยอ่าเอาทุกตัวเลย อ่าก็ทำแล้วก็ฉีดสเปรย์ไปแล้วนี้เรื่อยๆนะครับนะ ฉีดไป อ่าหมุนอ่า อ่าตอนนี้นะครับนักศึกษาได้ อ่า เด็กทำความสะอาดนะครับนะคือล้างถอดแผงวงจรมาเนี่ยแล้วก็ล้างวอลลุ่มทุกตัวเลย อ่าแล้วก็จุดบัดกรีตัวนี้อ่าไอ สายสายไฟที่ล่ามไปตรงนี้นะครับมันไม่ค่อยดีเนี่ย อ่าไม่ค่อยดีก็คือมันใช้ไปนานๆจะเป็นสนิมสนิมเสร็จปุ๊บก็ไอ้ตรงนี้น่ะ เกาะติดมั่งไม่ติดมั่งอ่ะต้องมาขูด ขูดสายไฟใหม่แล้วก็บัดกรีใหม่ อ่าทีแรกที่มันมาดังตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดนะครับก็คือ ไฟมันมาเลี้ยงนี่บ้างไม่เลี้ยงครับเลี้ยงบ้างไม่เลี้ยงบ้างนะเราก็แล้วครับเอามาขูดใหม่อ่าก็คือถ้าเป็นสายทองแดงอ่ะสายทองแดงนี้ก็จะดีนะครับสายโทรศัพท์แต่เต็มสายแบบนี้ใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะละมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบเป็นออกไซด์มันไม่ค่อยจับ นะสนิมไม่ค่อยจับ แล้วก็ทีแรกมาก็คือแล้ว วี ยู เนี่ยนะไอ้ วี ยู เนี่ยมันไม่ขึ้น นะมันไม่กระพริบกระพริบบ้างไม่กระพริบกระพริบบ้างก็คือเกี่ยวกับพวกไฟนี่แหละ อ่าอ่าเปิดสวิตช์เลย อ่าเปิดสวิตช์ละนี่เราป้อนสัญญาณมาแล้วนะครับรีเลย์ทำงานแล้วป้อนสัญญาณตอนนี้จะลอง อ่าลองสัญญาณเสียงก่อนนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่งเนี่ย อ่า
ก็เป็นความเห็นใจ
อ่าดู วี ยู
รู้ไหม
อันนี้ใช้ได้แล้วนะ
อยากเห็นหน้าเธอทุกวัน
อันนี้ก็ปรับเสียงทุ้มเสียงแหลม
ถึงบอกเธอมาตั้งนานก็ยังอยากพูดซ้ำรำไร
อ่าปรับเนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้
อยากนัดกินข้าวอยากเดินข้างๆนั่งฟังอะไร
อ่าเสียงทุ้มเสียงแหลมนี่ใช้ได้ อันนี้เดี๋ยวให้นักศึกษาลองนะ
ก็ได้ เพราะแค่มี
ลองไมค์นะครับอ่าเบาเสียงนี่เลย
อยู่เป็นเพื่อนใจหนักจากไหนก็พอ
อ่าลองไมค์ทีละตัวนะนะครับตอนนี้ไมค์ อ่าเอาเสียบไมค์เข้าไปเลย นะครับลองไมค์ทีละตัว อ่าพูดเลย
รอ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 
อ่านี่ก็คือไมค์ตัวหนึ่งที่แรกมาเนี่ยมันดังใช่ไหมครับดังจับไปเนี่ยดังเลย
รอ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  รอรอรอ รอ
อ่า อ่าตัวที่สอง เอาลำโพงหันไปไกลๆหน่อยเนาะ อ่าบิดครึ่งนึงอ่ะ
โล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 
อ่า
โล
อ่า
โลโลโล
ตัวที่สาม อ่านี่ก็ใช้ได้นะครับ
โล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 
อ่าตัวนี้ปุ่มนี้ก็คือจะจะเป็นเอ่อ เพิ่มความแรงของไมค์อีกนะ high low เนี่ยแต่เราไม่ต้องไปปรับนะเพราะว่าลำโพงมันอยู่ใกล้เดี๋ยวมันจะหอนนะ อ่าหอนไม่ได้นะครับ มันจะหอนนะครับอ่าต่อไปตัวที่สี่
โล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 
อ่าตัวนี้ก็คือนะฮะใช้ได้แล้ว
โลโล
สรุปแล้วเครื่องนี้ก็คือนะครับ volume มันสกปรกนะครับก็ทำความสะอาด volume แล้วก็ อ่าแล้วก็พวกสายไฟเนี่ยนะครับสายที่เชื่อมต่อพวกนี้นะครับนะมัน มันเป็นสนิมแล้วก็มันติดมั่งไม่ติดมั่ง
ใช้งานมานานจัด
นะใช้งานมานานเพราะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นเก่าแล้วนะครับ นะแล้วก็นะครูก็ได้สอนไอ้นี้เพิ่มเติมไปนะครับอ่า matching transformer นะครับมีการต่อใช้งานแบบไร
เมื่อเธอเลือกไปกับเขา
อ่า สรุปแล้วเครื่องนี้ก็คือแล้วฮะที่ทำก็คือ จุดบัดกรีจุดบัดกรีมันไม่ค่อยดีแล้วก็ แล้วก็ ล้าง volume วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับนักศึกษาคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อย นะ อ่ะไว้แค่นี้ขอบคุณครับ